ที่แรก เป็กกี้ศรีธัญญาเปิดใจเลิกสามี มีสิ่งเดียวที่ยอมไม่ได้จนต้องจบ เรียกว่าเป็นข่าวช็อกส่งท้ายปีสำหรับวงการบันเทิงกับการโพสต์ประกาศของเป็กกี้ศรีธัญญาว่าตอนนี้เธอได้เลิกกับสามีเด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้เพิ่งจะแต่งงานไปได้ประมาณหนึ่งปีล่าสุด สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเข้ารายการคุยแซ่บโชว์ พิธีกรสาวประจำรายการได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ในฐานะแขกพิเศษ ซึ่งเป็กกี้ได้เล่าให้ฟังถึงสาเหตุที่ต้องออกมาประกาศว่าได้เลิกขาดกับสามีรุ่นน้องแล้ว พร้อมกับเผยสาเหตุที่นี่ที่แรก กับประโยคที่ฟังแล้วสะเทือนใจว่าสิ่งเดียวที่ยอมไม่ได้จนต้องบอกเลิกโดยสาวเป็กกี้ได้บอกว่าโสดมาสักพักระยะหนึ่งแล้ว กะว่าจะโสดไปแบบเงียบๆ กะว่าจะไม่ประกาศเลยด้วยซ้ำ แต่ที่ต้องประกาศเพราะมันมีเรื่องของงาน มีเรื่องของเอกสาร มีเรื่องที่ลูกค้าเขาจ้างงานเรา ที่คนยังไม่รู้ว่าเราเลิกกันแล้ว มันจะก่อให้เกิดความเสียหายกับเรา มันมีความเกี่ยวพันกันในการรับงาน พอไม่ประกาศมันมีความเสียหายด้านเอกสารเกิดขึ้น รวมไปถึงคิวงานต่างๆ ในส่วนของสาเหตุที่เลิกกันนั้น สาเหตุเพราะเขาติดไปปั่นจักรยานหรือเปล่ามันตกลงกันตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม มันก็เริ่มต้นมาจากเรื่องของการปั่นจักรยานนั่นแหละ ยอมรับ แต่เราก็ปรับจูนกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว และบอกว่าเรื่องเงินก็ไม่ใช่ เรื่องการปั่นจักรยานมันก็ไม่ใช่ เป๊กบอกเลยว่ามีไม่กี่เรื่องที่ผู้หญิงยอมไม่ได้ และเป๊กเองก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ